แจกโค้ดสุ่ม ID ฟรีที่เว็บ Nuker Zone จดทะเบียนการค้า แจกไปแล้วมากกว่า 500 ID แล้วนี่ก็คือโค้ดฟรีนะ สามารถเอาไปเติมได้ทุกคน ถ้ามาสุ่มที่นี่ไม่มีเกลือแจก ID ฟรีถึงวันละ 10 ID วงล้อ ID ปักธง 149 point มี ID ปักธงทุกช่องเลย เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดูว่าเราจะได้ ID ไหน โอเค เราได้ ID ปักธงหมวก F นะครับผม แล้วรหัส ID ปักธงก็จะอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้เลย เดี๋ยวเราลองเข้า ID เลยละกัน นี่นะครับ นี่คือ ID ปักธงหมวก F ที่เราสุ่มได้เมื่อตะกี้นี้ บอกเลยว่าได้จริง 100%แน่นอน ถ้าใครอยากสุ่ม ID ปักธงก็ไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เพจของเว็บมีคนติดตามมากกว่า 40,000 คน มี ID ปักธงให้เช่าชั่วโมงละ 85 เท่านั้น ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ทุกคนครับ พอดีว่าช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา มีคนแปลกหน้าอยู่ในแคลนอีกแล้ว ซึ่งหลาย ๆ คนในแคลนก็ไม่ได้สังเกตนะครับผมว่าคนนี้เข้ามาในแคลนได้ยังไง แต่ผมบังเอิญได้เข้ามาดูในแคลนปรากฏว่ามีคนเพิ่มขึ้นมา 1 คนเขามีชื่อว่าหมีพ่นไฟ 1150 แค่ชื่อก็แปลกแล้วอะซึ่งก่อนหน้าเนี่ยไม่มีชื่อแปลกๆแบบนี้นะทุกคน หรือว่าอาจจะเป็นน้อง FC ที่แอบเข้าแคลนของเรามา แต่ประเด็นคือเขาเข้ามาในแคลนนี้ได้ยังไง แต่ว่า rank เขาแบบ heroic เลยนะ คือโหดอยู่นะ แสดงว่าเล่นทุกวันแน่นอน เดี๋ยวขอดูหน่อยดิ โอ้โห rank heroic ด้วย ซีซั่นก็มีครบทุกซีซั่น แสดงว่าคนเนี่ยเขาต้องมีเงินเติมเกมพอสมควรเลยนะทุกคน แล้วอะไรเนี่ย ซื้อยาคูน้าเลยรู้ มันใช่เหรอ มันใช่ดาบพิฆาตอสูรเลย อ่ะเดี๋ยววันเนี้ยต้องได้คุยกับเขาแหละ ผมจะรอเขาออกจากห้องแล้วผมก็จะกดขอเข้าไปดู คือรอนานมากกว่าจะขอเข้าห้องได้ดูดิ เพิ่งจะขึ้นธงตรงเนี้ยนะเดี๋ยวผมจะลองขอเขาเข้าห้องดู มาดูว่าเขาจะให้เราเข้าหรือเปล่านะ ถ้าเขารู้จักเราเขาต้องให้เราเข้า ยัง ตอนนี้ยังไม่ เฮ้ย เขาให้เราเข้าด้วยแฮะ เดี๋ยวเปิดไมค์ โหลไอ้น้อง ได้ยินพี่ปะเนี่ย ได้ยินครับ เปิดไมค์ได้ปะเนี่ย ถ้าไม่สะดวกไม่เป็นไรนะ คือว่ามันมีชื่อน้องอยู่ในแคนอะตอนเนี้ย อันนี้น้องเข้ามาในแคนได้ไงอะคือน้องแฮ็กเข้ามาหรือว่ามีคนชวนน้องเข้ามา อันนี้น้องเพิ่ง เฮ้ย พี่พศชวนครับ เฮ้ยจริงเหรอ พี่พศเขาไม่ชวนคนมั่วนะ เขาต้องชวนคนที่สนิทกับเขาเท่านั้นนะเว้ย ถึงจะได้เข้าแคนเนี่ย อันนี้เรามั่วปะเนี่ย เป็นน้องพี่พศครับ เฮ้ย จริงเหรอ ถามจริง อันนี้เชื่อได้ปะเนี่ย หรือว่ามีใครแอบเปลี่ยนชื่อแกล้งอำผมหรือเปล่า ใช่เปล่า แกล้งอำผมเปล่า คือพี่พศเขาไม่มีน้องไม่ใช่หรอ อันนี้น่าจะมั่วนะเราอะแล้วน้องชื่ออะไรอะชื่อข้าวปุ้น ใช่หรอ น้องชื่อข้าวปุ้นเนี่ยนะ เป็นผู้ชายแต่ชื่อข้าวปุ้นเนี่ยนะ จริงหรอ ชื่อหมาครับ <laughs> เดี๋ยว ผมว่าไอเด็กนี่มันกวนผมแล้ว มันบอกชื่อหมากับผมเฉยเลยอะอันนี้ถามจริง เราเป็นน้องพี่พศจริงๆหรอ แล้วทำไมไม่เปลี่ยนชื่อตอนเข้าแคน เปลี่ยนนายกก่อนเฮ้ยไอเด็กนี่มันเล่นลิ้นว่ะทุกคนผมว่ามันกวนผมอะจริงๆผมว่าต้องมีคนในแคนนี่แหละแอบเปลี่ยนชื่อแกล้งผมแน่นอน คือถ้าเราไม่เปลี่ยนชื่อกลับนะผมจะไปบอกพี่รักให้เตะออกเลยตอนเนี้ยเอาดิ ไม่มีตังค์เฮ้ย ไม่มีตังค์ได้ไงคือของของเราก็โหดนะดูดิ EVO คือครบทั้งตัวคือแบบซีซั่นมีครบทุกซีซั่นขนาดเนี้ยบอกว่าไม่มีตังค์กับไอ้แค่ตังค์เปลี่ยนชื่อเนี่ยนะพี่ว่าเรารวยกว่าพี่อีกดูทรงแล้วเนี่ย นี่ไงบอกไม่มีตังค์แล้วแอคท่าปืน EVO ใส่ด้วยเอางี้ดีกว่าถ้าเราไม่อยากให้พี่บอกพี่รักเตะออกแคนอ่ะก็ต้องมีของเล็กๆน้อยๆมาแลกกันหน่อย อะไรครับนี่เราไปที่ร้านค้านะเดี๋ยวพี่พาไปดู ไปที่ร้านค้าแล้วก็ไปที่ส่งของขวัญนะน้องส่งชุดนี้มาให้พี่แค่นั้นเรื่องจบ1499เพชรพี่อยากได้มาก ถ้าไม่ได้เราก็ออกแคนแค่นั้น ขอได้ปะล่ะ ไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จะบอกพี่รักหรือว่าบอกพี่พศก็ได้ว่าเราแอบเข้าแคนมาอ่ะแป๊บแป๊บอ้าวไอ้นี่มันร้อนตัวจะชิ่งใช่ไหมผมว่าผมโดนบิดแน่นอน ส่งไปแล้ว ถามจริงคือเราส่งไหมพี่จริงเหรอชุดนั้นอะ <laughs> เนี่ย ใช่เหรอ ของขวัญแล้วเอ้ยเดี๋ยวนะผมขอลองรับดูนะว่าจะได้อะไรจะได้ของที่เราต้องการหรือเปล่า เฮ้ย ถามจริง น้องไม่มีตังค์เปลี่ยนชื่อไม่ใช่หรอแล้วน้องเอาตังค์มาส่งนี้ให้พี่ได้ไงอะ ดูดิ เองต้องไปเปลี่ยนชื่อก่อนไหมอันนี้พี่แค่พูดเล่นเฉยๆ ปะโถเอ้ย โอ้โหโอ้โหแล้วดูแอคท่าใส่อีก เฮ้ยไม่ใช่แล้วผมว่าไม่ใช่แล้วต้องเป็นใครสักคนในแคนที่แกล้งผมแน่นอนเฮ้ยเราเปิดไมค์ได้ปะเนี่ย เปิดไมค์ได้ปะขอร้องเฉลยเหอะจริง
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเอาใหม่ดิ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เฮ้ยใช่หรอ
สวัสดีครับพี่เองครับ
พี่
สวัสดีครับ
พี่หนุ่ยเหรอ
สวัสดีใช่พี่เอง
เฮ้ย จริงเหรอ คือพี่หนุ่ยออกแคนไปสร้างแคนตัวเองไม่ใช่หรอไปเล่นกับน้องๆ FC นี่นะ
อ๋อยุบไปแล้วครับพอดีน้องไม่มีใครเล่นเลยน้องหนีไปเล่นเกมอื่นกันหมดแล้วครับ
อ๋อก็คือคนในแคนเขาเลิกเล่นกันหมดแล้วเหรอพี่
เลิกหมดแล้วไม่มีใครเล่น Free Fire เลยหนีหมดแล้ว
อ้าวอ๋อแบบนี้พี่หนุ่ยก็เลยออกจากแคนแล้วก็กลับมาเข้า PPZ
ใช่แล้วเลยกลับมาอยู่ clan นี้ไม่รู้จะไป clan ไหน
ตกใจหมดนึกว่าใคร
อยู่คนเดียว หายเลย
คือผมนึกว่าแบบมีคนแฮ็กเข้ามาในแคนเหมือนเมื่อก่อนน่ะคือไม่กี่วันน่ะพี่ชะเอมก็เพิ่งโดนแฮ็กไป
อ๋อไม่พอดีว่าพี่อะเปลี่ยนชื่อไม่เป็นพี่ก็เลยไม่รู้จะตั้งชื่อไงก็เลยลองตั้งชื่อเล่นๆก่อนไม่ได้เปลี่ยนชื่อนานไง
โอ้โหแล้วดูตั้งชื่อหมีพ่นไฟอะไรของพี่โอ้
แล้วบัตรเปลี่ยนชื่อโคตรเยอะเลยตอนนี้เลยเอาไปใช้เล่นบ้าง
โอ้โหใช้เล่นด้วยแสดงว่ารวยมาก
เออ
ทีแรกผมก็นึกว่าใครบอกว่าชื่อข้าวปุ้นข้าวปุ้นนี่มันคือ
อ๋อเขาปุ้นก็ชื่อหมาพี่เนี่ยที่กำลังท้องเนี่ยกำลังจะคลอดแล้วเนี่ย
ชื่อหมาไหนขอดูหน่อยพี่
อ่ะเดี๋ยวได้เดี๋ยวเขาเอาขึ้นให้ดูเนี่ยส่งไปให้แล้ว
นี่นะนี่คือน้องข้าวปุ้นนะครับ
อ่าเนี่ย
หมาพี่หนุ่ยนะครับถ้าใครอยากได้ลูกของน้องเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย
เดี๋ยวขายมาอย่างนี้ก็
<laughs> โอเคพี่หนุ่ยถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะ
เออเรื่องจริง
ขอบคุณมากครับสำหรับชุด
อ้าวเดี๋ยวอะไรวะ
อะอะไร
ไปแล้วเหรอเอ้า
เอาผมได้ชุดแล้วไง
แล้วไม่คิดจะส่งคืนมาให้พี่บ้างเลยเหรอเนี่ย
เอาก็พี่ให้ผมแล้วไม่ใช่หรอ
เออส่งคืนดิก็เมื่อกี้ขอไปส่งคืน
เอา <laughs>
เอ้าอะไรวะโอ้
เอาก็ตอนแรกพี่บอกว่าเป็นน้องพี่พศไง ผมก็เลยไถซะ
โอ้โหไอ้นี่นิสัยชอบไถของคนอื่นโอ้ยแย่จริงเลยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยธรรมดา
โอ้ย
อ่ะพี่จะเอาใช่ไหมโอเคได้ผมส่งคืนให้แป๊บนึงชุดไหนชุดไหน
พี่ส่งผู้ชายให้ตู่ก็ส่งผู้หญิงคืนมาดิโถ
โอเคได้เดี๋ยวส่งคืนแป๊บนึง เดี๋ยวขอ ID แป๊บนึงคือ จ่ายเต็มด้วย
นี่ซื้อเต็มด้วย
ธรรมดาที่ไหนอ่ะระดับไข่ตุ๋นไม่ใช้คูปองส่วนลดอยู่แล้ว
อ่ะขอบคุณครับ
น้องๆก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าพี่หนุ่ยเนี่ยเขาอยู่ในแคลน PPZ มานานแล้วนะครับแล้วพี่หนุ่ยเนี่ยเขาก็ออกไปสร้างแคลนเองเพื่อที่จะเล่นกับน้องๆ FC ของเขานั่นเองนะฮะทุกคนถ้าใครอยากรู้ว่าช่องพี่หนุ่ยคือช่องไหนนี่เลยนะครับเพียงแค่พิมพ์ว่า NPCX ก็เจอแล้วนะครับผมนี่นะนี่คือช่องพี่หนุ่ยที่เล่นกับพวกเรานะครับ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วพี่ไปเปลี่ยนชื่อกลับด้วยนะผมตกใจมากเลยนึกว่าใครตั้งชื่ออะไรเนี่ยมีพ่นไฟ
เออ เออ <laughs> พอดีเปล่าหรอกพอดีน้องแถวบ้านไอ้แบงค์มันพอดีมาจากไอ้นี่ไงจะเปิดร้านหมี่พ่นไฟไง
อ๋อโอเค
เออเออนะเดือนหน้าต้นเดือนหน้าขายแน่นอนครับผมหน้าโรงเรียนมาลีครับ
รู้เรื่อง ดูเขามีการโปรโมทด้วยนะทุกคนหน้าโรงเรียนมาลีนะทุกคนไปซื้อกันได้
<laughs> ขายอีก ใครอยากไปกินก็ไปกินได้ครับพี่ไม่เกี่ยวนะ
โอเคทุกคนผมก็ตกใจหมดเลยนึกว่ามีคนแอบเข้าแคลนมาจริงๆแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆละขอมาสุ่มกิจกรรม Lucky Bill หน่อยละกันเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยคุ้มที่สุดในเกมแล้วทุกคนเพราะว่ามีของที่น่ารักมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นชุดผู้ชายชุดนี้คือมันเท่มากเหมือนแบบเป็นราชวงศ์หรืออะไรอย่างนี้เลยนะคือมันสวยมากเลยแล้วก็มีชุดผู้หญิงด้วยอันนี้เป็นซีรีส์เดียวกันกับชุดผู้ชายเมื่อกี้นะครับอันนี้ผมเอาแน่นอนแล้วชุดถัดไปก็คือชุดผู้หญิงอันนี้น่าจะเป็นชุดสงกรานต์หรือเปล่าผมยังไม่มีนะเดี๋ยวผมจัดเลยชุดนี้แล้วแบบมีเอฟเฟกต์เป็นน้ำข้างหลังด้วยนะเฮ้ยแล้วทรงผมของน้องคือสวยมากๆเลยเนี่ยดูดิเป็นการมัดหางม้าข้างหลังด้วยเดี๋ยวเรามาลองสุ่มส่วนลดกันเลยดีกว่ากดไปเลยสุ่มฟรี มาดูกันว่าผมจะได้เท่าไหร่ เฮ้ย 80% แล้วดูราคาของดีหลักร้อยแค่นั้นน่ะคือมันโคตรถูกเลยเดี๋ยวผมเอาชุดผู้ชายก่อนละกันชุดนี้นะ199เพชรนะครับผมชุดอย่างสวยแต่ราคา199เพชรแค่นั้นเองคือมันถูกมากๆถูกเกิน เอาละเดี๋ยวเราไปชุดต่อไปกันเลย มาดูกันว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ 90 เฮ้ย อันนี้คือโคตรถูกนะ 90% ถ้าใครมีเพชรเหลือก็อย่าลืมมาสุ่มแล้วก็มาซื้อชุดกันนะทุกคนบอกเลยว่าถูกจริงๆแล้วนี่ก็คือชุดที่ผมสุ่มได้เมื่อกี้นะครับ199เพชรมันก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยเอาล่ะทุกคนสำหรับวันนี้พี่ไข่ตุ๋นต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Baby shorty where are you want to go? You in my mind, yes sir, you need to know. I'm so lonely เวลาที่ไม่ได้เจอ เธอเคยอยู่ข้างฉันเธอฝันของฉันไหม girl มันโคตรจะดีเธอมาอยู่ตรงนี้ ต่อจากนี้มัน